มา
อันนี้เอาเลิกที่มันดีวันครู
ใช่ใช่เนาะขึ้นเศียรพอดีเลยเศียรครูสาธุค่ะ ปู่ครูทั้งนั้นเลยเนี่ยพยานทั้งเก้าอะค่ะ <laughs> เป็นเทวดาผู้ออกปฏิบัติด้วยวันนี้มาอัปเดตหน้างานนะคะ ดูขึ้นเศียร อันนี้คือเศียรเทียบกับตัวคนนะคะ อย่างที่บอกคือสูงรวมเนี่ยสูงรวมตรงเนี้ย3 เมตรใช่ไหมคะ3 เมตรเนาะ3 เมตรนะคะเนาะตรงเนี้ย
เกินครับ
เกินใช่ไหมคะเนี่ย
ประมาณ5 เมตรได้
โอ้ สุดยอด5 เมตรเนี่ยนะคะ เนี่ยที่บอกไว้ นี่คือท่านก็ใหญ่นะคะ ก็มีความยากในการทำงานเพราะต้องรายละเอียดมากขึ้น มาร่วมใจนะคะ สร้างท่านกันนะคะ ความชัดเจนว่าต้องสร้างท่านทำไม ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ และเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างท่านตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใจเราเนี่ยเสถียรนะคะ สร้างบุญบารมีไปด้วยนะคะ สร้างบุญบารมีของเรานะคะ ในการทำบุญทานศีลภาวนานะคะ แล้วก็เนี่ยสร้างบารมีกับท่านอย่างเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการเชื่อมบุญของเรากับบุญของเทวดาร่วมกันเนี่ย ตาข่ายและความคุ้มครอง และฐานที่จะรองรับการช่วยเหลือพลังจากเทวดาเนี่ยเราจะมีครบเลยนะคะ มันเหมือนกับเราจะไม่ได้โดดเดี่ยวในวัฏฏะนี้หรือว่าในยุคแบบนี้คนเดียวนะคะ มันจะมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา แต่ว่ามันจะต้องไม่ อย่างใดอย่างหนึ่ง กล่าวไหว้ขอพรเทวดาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ท่านก็ไม่รู้จะเอาประตูช่องทางไหนมาเชื่อมกับเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีบุญของเรา นะคะ นี่คือจุดประสงค์ในการสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เพื่อยันกันต้านภัยพิบัติเพื่อเป็นฐานประทับรวมพลังของ เหล่าสัมมาเทวดาบนฐานบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรซึ่งเป็นพระอริยบุคคล เทวดาพระเทวดานะคะ เทวดาอริยบุคคลที่อยู่ใกล้เมืองมนุษย์ที่สุดนะคะ ท่านเองท่านก็เป็นนาบุญที่ดีของเทวดานะคะ ของเทวสภาที่ลงมาใกล้เมืองมนุษย์นะคะ ดังนั้นก็ จึงเป็นขุมพลังงานที่ดี เวลาที่เราจะต้องมีรูปลักษณ์ก็เหมือนกับแบตเตอรี่สำรองนะคะ ที่สต็อกไฟฟ้าเงี้ยเราก็ต้อง มีรูปร่างนะคะ ในการรูปร่างในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในเมืองมนุษย์ในการ เขาเรียกว่าเป็นฐานพลังของพลังงานที่จะกระจายแผ่ออกไป เวลาท่านช่วยเราในรูปแบบของพลังงานนะคะ อันนี้ก็อัปเดตเนาะ เศียรสุดยอดเลย นะคะ โอเค งั้นก็ โอ้มีพระพักขึ้นด้วยนะ งั้นก็อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ร่วมบุญสร้างท่านกันได้นะคะ ติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะ สาธุบุญล่วงหน้านะคะ